สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูพระปิดตาวัดลาดปลาเค้านะครับ เก๊แท้นะครับ องค์นี้ลงทุนเช่ามาเลยนะครับ เช่ามา ในราคา 450 เลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นพระแท้นะครับ ประกันด้วย นี่เช่ามาทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ ของแท้กับของเก๊นี่ ของเก๊นี่สวยเลยครับ สวย สวยกว่าของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า เก๊ดูยังไง แท้ดูยังไงครับ มาดูครับ ขยายภาพก่อนครับ เอามาดูองค์แท้ก่อนนะครับ ที่ดูองค์แท้นะครับ เพื่อนดู พื้นเหรียญนะพื้น องค์พระนะครับ ดูนะครับ ดูพื้นนะครับ พื้นรอบๆนี่แหละครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ ใครดูยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมดูแบบนี้ครับ ดูพื้นนะครับ พื้นจะตึงนะครับ พื้นจะตึงนะครับ พื้นจะตึงมานี่เลยครับ ตึงรอบมานี่เลยครับ นะครับ แล้วพี่ๆดูของแท้ของเก๊ครับ แค่พื้นก็แตกต่างกันแล้วครับ พื้นจะเป็นแบบ ไม่เรียบครับ พื้นมาวิ่งมาเนี่ย วิ่งอ้อมมา และจุดที่ดูง่ายที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ เพื่อนเห็นของแท้ไหม พื้นตรงนี้กับตรงหัวเข่าเนี่ยจะเสมอกันวิ่งมานี่เลยครับ วิ่งมานี่วิ่งแล้วจะมีคีปิ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไอ้คีปิ้นตรงนี้จะเป็นช่องนี่ครับ เป็นช่องลงไปถึงพื้นนะครับ จะมาแปะไว้นะครับ ไม่ติดนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันนี่ตีเก๊เลยครับ ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันตรงเนี้ย หรือตรงนี้ก็ดีครับ ตีเก๊เลยครับ ตรงนี้เป็นขี้ปิ้นขึ้นมา รอบๆนี้ แล้วจะเป็นช่องระหว่าง ตรงนี้ครับ ตรงหัวเข่ากับ ขี้ปิ้นนะครับ จะเป็น ช่องว่างลงไปเลยครับ เพื่อนๆมาดูพระเก๊ครับ เพื่อนมาดูพระเกครับ เห็นไหมครับ พระเกนี่ไม่ได้เป็นช่องนะครับ ดูมันเป็นขี้ปิ้นแปะแต่ไม่ได้แปะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ เนี่ย เป็นเนื้อนี่เนื้อติดกันเลยครับขี้ปิ้นครับหัวเข่านี่ติดกันเลยครับ พื้นวิ่งมานี่ปุ๊บแล้วเป็นเนื้อปิ้นขึ้นมาตรงเนี้ย ติดกับหัวเข่าเลยครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ดูแบบนี้มองไม่ออกนะครับ นึกว่าเป็นเนื้อเดียวนึกว่าเป็น ร่องพื้นลงไปอะครับ แต่เราต้องตะแคงดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดกันเลยครับ มันไม่ได้เป็นร่องลึกลงไปเหมือนพระแท้ครับ นี่ พระแท้นี่ที่ปิ้นขึ้นมาปุ๊บเขาจะมาแปะ ตอนที่ยังเปียกๆอยู่ครับนี่สังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นพื้นมาวิ่งมานี่เลยครับตรงหัวเข่านี่พื้นเสมอพื้นฝั่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับพระแท้เป็นดูอย่างนี้ครับ แต่พระเก๊ พื้นมาปุ๊บนี่เพื่อนๆดูแบบนี้ เห็นไหมครับพื้นหนึ่งมานี่ปุ๊บจึ๊กถึงแค่นี้แล้วก็ วุบมานี่ครับ นี่ครับ และดูเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิ้วนะครับ เพื่อนดูนิ้วพระแท้ก่อน เดี๋ยวนะครับมือสั่นมากเลย นี่ไม่มาเนี่ยเพื่อนดูนิ้วพระแท้ก่อนครับ เพื่อนเห็นไหม นิ้วนี่จะเป็นร่องลึกลึกลึกลงไปเลยครับ คมๆเลยนะครับ ลึกลงไป แบบเบอร์ก็มีนะครับแต่ต้องดูที่อื่นอีกครับ อันนี้ดูพระเกนะครับ เอ๊ะทำไมกล้องมันไม่จับวะเนี่ย กล้องไม่จับมาเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมครับ ทำไมมันมืดวะมืดอะไรวะ เนี่ยครับปากเกะ เพื่อนๆดูนิ้วนะครับ นิ้วเป็นสักๆยังไงไม่รู้นะครับ สักๆไม่ลึกนะครับ แล้วเพื่อนๆมาดูยันนะครับ <coughs> ให้ดูพระเกก่อนครับเพื่อนมาดูยันครับ พื้นด้านในสุดนะครับพื้นด้านในสุดของตัวยันนะครับเพื่อนสังเกตดูนะครับ จะไม่ตึงนะครับ จะเป็นแบบขรุขระขรุขระ เป็นแบบดูไม่สบายตาครับ ดูของแท้นะครับ พื้นด้านในนี่ตึงครับ ตึงเป็นเส้นเลยครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับตึงเลยครับ แล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อนี่จะมีขาวดำ ขาวดำแดง ดูเนื้อจะเป็นหยาบๆพระตึงนะครับแต่ว่า เนื้อหยาบครับ มีแดงมีดำ มีเหลืองนะครับ เนื้อนี่จะออกนุ่มๆนะครับ ไม่แข็งกระด้านนะครับ เนื้อจะออกนุ่มๆ เป็นโทนนุ่มๆนะครับ ซูมดีกว่า เนื้อจะออกนุ่มๆเลยนะครับ เพื่อนดูนิ้วมือ นิ้วมือนะครับนิ้วมือนี่จะเป็นแท่งคมลึกเลยนะครับ เพื่อนดูพระกีครับ เห็นไหมครับ ไม่ลึกไม่คมแล้วเนื้อเขาจะไม่มีมวลสารอะไรเลยครับ เนื้อจะเป็นสีโทนเดียวเลยครับ สีโทนเดียวเลยนะครับ มวลสารอะไรไม่มีที่เป็นดำๆจุดๆเนี่ย มันเหมือนการแต่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่มวลสารที่แท้จริง ตัวตัดเขาก็มีนะครับ แต่จะไม่ชัดครับ ดูแบบไม่ค่อยชัดครับ มาดูองค์แท้นะครับ หัวเขาเนี่ยครับเนี่ยตัวตัดองค์แท้ และรอยตัดจะวิ่งรอบเลยนะครับ ตัวตัดนี่ตัดเล็กๆๆๆๆๆๆรอบองค์พระเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลยครับโล้นๆครับเหมือนการถอดพิมพ์นะครับ โล้นๆเลยครับ แต่ตรงนี้เขามีนะต้องงัดออก เนี่ยครับพระถอดพิมพ์เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีขี้ อะไรไม่รู้ตรงนี้ เกือบดีแล้วครับแต่ยังไม่ดีพอครับ ให้เพื่อนๆมองนานๆนะครับ เนี่ยที่สังเกตนะครับ เอาเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่ครับพระแท้ พื้นวิ่งมาปุ๊บ ระหว่างหัวเข่ากับเนื้อปิ้นนี่ จะไม่แตะกันนะครับจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ คือพี่ปิ้นขี้ปิ้นนี่ขึ้นมาโอบหัวเข่าไว้เฉยๆ แล้วก็วิ่งมานี่เป็นพื้นเดียวกันหมดเลยครับ เพื่อนดูพระเก๊ครับ ตรงนี้มีพื้นอยู่ครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ กับหัวเข่า ตรงนี้จะนูนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนูนขึ้นมา สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร ตรงนี้มันเขากดซิลิโคนเนื้ออะไรออกมานี่มันไม่ติดนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นเนื้อเดียวกันเลย ฝั่งนี้ก็ใช่ครับ ครับพื้นลึกมาปุ๊บอยู่นี่ปุ๊บโป่งขึ้นมาเลยครับนี่ โป่งขึ้นมาเลย โป่งไม่เยอะนะครับ ดูองค์แท้นะครับพื้นวิ่งมานี่เรียบมานี่เลยครับเรียบวิ่งอ้อมมานี่เลยครับ นะครับ ตรงนี้ เป็นรอยงัดนะครับ นะครับ ผมก็เปรียบเทียบให้แค่นี้แหละครับ วิธีดูของผมนะครับ เอาไปใช้ได้ครับซื้อขายได้จริงครับ ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ